สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็เปิดคลิปด้วยการอยู่ บี ที เอส สะพานใหม่นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าผมจะพาทุกคนไปทัวร์ตลาดยิ่งเจริญกันครับผม ผมกำลังนับเขาดาวนะครับถอยหลังครับที่ผมจะไปเข้าสู่รอบสัมภาษณ์ในการประกวดตลาดสดที่เนี่ย ใหญ่มาก เออศาลเจ้าอะไรนะ ผมขอโทษผมลืม เพิ่งลง บี ที เอส มานะครับก็ เจอเลยครับผมกับตลาดยิ่งเจริญนี่อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มี ยิ่งเจริญสแควร์นะครับผมก็คืออยู่ติดๆกันเลยคืออยู่ใกล้ บี ที เอส มากลงไปคือถึงเลยครับผมกำลังนับเขาดาวนะครับถอยหลังอีกไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงครับที่ผมจะไปเข้าสู่รอบสัมภาษณ์ในการประกวดบุตรธิดาตลาดสดนะครับที่ตลาดยิ่งเจริญครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมา survey ตลาดดูครับผมว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการโปรโมทตลาดไปในตัวครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากเชียร์ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ผมทุกคนผมอยากจะบอกเลยนะว่า ตลาดสดที่เนี่ย ใหญ่มาก ร้านค้าเยอะมากอ่ะน่าจะหลายร้อยร้านค้าเลยอ่ะซึ่งถ้าใครมาที่นะผมบอกเลยว่าน่าจะไม่ผิดหวังแน่ๆเพราะว่าน่าจะได้ของที่ตามที่ต้องการครบแน่ๆเพราะมีของหลายประเภทมากแล้วก็มีหลายโซนมากๆที่เป็นโซนตลาดสดนะ เมื่อกี้เท่าที่เดินนะครับผมรู้สึกว่าตลาดมันใหญ่มากเมื่อกี้ทั้งตลาดสดแล้วก็ตลาดขายพวกเสื้อผ้าของใช้นะครับ วันนี้แทบน่าจะเดินไม่หมดแน่ๆเลยอะ วันนี้ก็อากาศค่อนข้างอบนะผมก็ได้เป็นน้ำผลไม้นะครับผมมาช่วยดับร้อน นี่ทุกคนผมได้เป็นหมูปิ้งมาสองไม้นะครับผม ตรงข้างหลังนะครับตลาดยิ่งเจริญสแควร์นะมันจะมีศาลเจ้า เอ่อศาลเจ้าอะไรนะ ผมขอโทษผมลืมผมดูก่อนไปดูชื่อมาเป็นศาลเจ้าเจ้าพ่อสมบูรณ์ครับผมซึ่งอยู่ติดติดกันกับตลาดยิ่งเจริญเลยตลาดยิ่งเจริญสแควร์ตรงเนี้ยโคตรสวยอ่ะเหมือนเขาเพิ่งทำใหม่เว้ยคือผมอ่ะเห็น ที่เนี้ยสองรอบแล้วแล้วยังไม่มีโอกาสได้มาเดินซึ่งวันนี้มันเป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับที่ผมได้มา survey ก่อนที่จะมาสัมภาษณ์กับการประกวดบุตรธิดาตลาดสดที่ตลาดยิ่งเจริญนะครับผมยอมรับว่าตอนนี้มันไม่สมบูรณ์นะแต่ผมเริ่มเห็นเค้าโครงที่มันแบบสวยอ่ะคิดว่าคนน่าจะอยากมากันอันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่อยู่ฝั่งด้านหลังของตลาดยิ่งเจริญสแควร์ ดูดิ โคตรน่านั่งเลยอ่ะยังไม่ได้แกะพลาสติกด้วยอ่ะ
ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอเศษดินที่เปื้อนรองเท้าของเธอจะทำให้โลกได้รู้จักเธอ
วันนี้ผมจะมาสรุปนะครับจากที่ผมได้เดินทัวร์ตลาดยิ่งเจริญวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมแล้วก็เป็นการ survey ก่อนที่จะมาประกวดนะครับผมบุตรธิดาตลาดสดนะครับเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากนะครับสำหรับ ผู้คนนะครับผมทั้ง พ่อค้า ฝนตกเหรอ ก็อยากจะบอกว่าผมประทับใจนะครับ ในพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของที่นี่นะครับ ผมผมรู้สึกว่าเขามีอัธยาศัยที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นมิตร friendly ครับผมในการที่จะพูดคุยกับลูกค้านะครับ ก็อย่างวันนี้ผมก็มาแบบคนเดียวไม่ได้มีทีมมานะครับ ผมมาในฐานะแบบคนมาเดินตลาดปกตินะครับ ผมเพราะว่าด้วยส่วนตัวเนี่ยผมอ่ะ เคยผ่านที่นี่มาสองรอบแล้วแล้วก็อยากจะเข้ามาเดินดูครับว่าที่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็มันน่าเดินแค่ไหน ก็ประทับใจมากครับสำหรับ อี พี แรก อี พี นี้นะที่มาเดินที่นี่ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะให้ผมทำ อี พี สอง อี พี สาม ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับตลาดสดยิ่งเจริญนะครับ ผมก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กรรมการได้เห็นแล้วก็ให้ผมผ่านเข้ารอบไปรอบลึกๆ หรือว่าได้ชนะเลิศไปเลยได้นะครับ ผมก็จะดีใจมากๆเลยครับ งั้นวันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม บ๊ายบาย
ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม เตรียมตัวพบกับโลกใบใหม่